สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้า มีดใบข้าวนะครับ สินค้าทำจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ สันจะหนาหกมิลนะครับเรียวปลายนะครับ สันหนาห้ามิลเอหกมิลเรียวปลาย กว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับหนึ่งนิ้วครึ่ง คมยาว สิบเอ็ด นิ้วครับ ด้ามยาว เจ็ด นิ้วนะครับ ด้ามเราจะทำกึ่งนี้นะครับกึ่งลายนี้นะครับ ตูดจะบานหน่อยหนึ่งนะครับ ทำแล้วจะได้ไม่ดุดมือนะครับ เราทำฝัก จากท่อ พี วี ซี แถมให้หนึ่งอันนะครับ ทำเชือกร้อยรัดเข็มขัด พกเดินป่านะครับ ท่านใด สนใจ โทรมาสอบถามได้นะครับ ผมประมาณนี้ครับ เดินป่า พกพาเดินป่านะครับ ฟันได้ ครับ ครับ ทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ดูฟัน ฟันไม้สองท่อนแล้วนะครับ คมยังเหมือนเดิมครับ
เก็บผักที่ผมมาแต่เมืองแวะอยู่อัน บ้าน บ้านนาโดนหมู่เพิ่นอันนั้นอยู่ว่าเด็กน้อย
ครับ ท่านสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ
หากเด็กเขาอันนี้ได้เขาลึกๆประโค
มีฝักที่ทำจากท่อ พี วี ซี แถมให้หนึ่งอันนะครับ พกพาเดินป่า
มันลงมา
ทำรัดเข็มขัดได้ครับ ขอบคุณครับ
เออ